หม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยบทบาทความสำคัญของเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่บันทึกถึง LGBTQ ชิ้นแรก นะครับของประเทศเรื่องของการ เล่นเพื่อนหรือหญิงรักหญิงในวังเนี่ยผิดตามกฎมนเทียนบานก็คือว่าต้องถูกด้วยเฆี่ยนด้วยลวดลวดหนามเนี่ยห้าสิบทีถูกสักคอประจานอีกต่างหากนะครับอ่าท่าทีหรือมุมมองของกรมหมื่นอักษรสุดาเทพที่มีต่อนางในทั้งสองนะครับก็ต้องมองว่าท่านมองด้วยความเอ็นดูอะละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับก็ถูกนำมาสร้างขึ้นจากวรรณคดีเรื่องเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปค้นดูในหนังสือนามานุกรมวรรณคดีเล่มหนึ่งเนี่ย ก็จะบอกว่าไม่ปรากฏผู้เขียนที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าพอเราค้นเข้าไปเนี่ยก็ กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยก็ให้ข้อสังเกตว่า น่าจะเป็นคุณสุวรรณที่เป็นกวีหญิงในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยเป็นผู้แต่งเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ขึ้นเรื่องเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยก็จะเป็นการบรรยายถึงวิถีชีวิตของนางในนะครับโดยที่มีสองตัวละครหลักด้วยกันนะครับก็คือคุณสุดหม่อมสุดกับหม่อมขำอ่าหม่อมขำเนี่ยก็จะคือหม่อมเป็ดนะครับเพราะว่ามีท่าทางการเดินเนี่ยเหมือนเป็ดนะครับส่วนคุณสุดเนี่ยก็จะได้ฉายาว่าคุณโม่งนะครับเนื่องจากว่าเขาไปพลอดรักกันนะครับโดยที่เอาผ้าห่มเนี่ยคลุมนะครับแล้วก็อยู่ที่ปลายพระแท่นบรรทมนะครับของกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพนะครับก็คือเลยเป็นที่มานะครับของเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ที่ว่าได้เรื่องความรักของหญิงรักหญิงที่เราเรียกกันว่าเล่นเพื่อนในสมัยรัชกาลที่สามนะครับระหว่างคุณหม่อมสุดและหม่อมขำในคำบรรยายเนี่ยเราจะเห็นถึงมุมมองนะครับของอ่ากรมหมื่นอัปสรสุดาเทพก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการ เล่นเพื่อนหรือหญิงรักหญิงในวังเนี่ยผิดตามกฎมนเทียนบานก็คือว่าต้องถูกด้วยเฆี่ยนด้วยลวดลวดหนามเนี่ยห้าสิบทีถูกสักคอประจานอีกต่างหากนะครับแต่ว่าด้วยท่าทีหรือมุมมองของกรมหมื่นอักษรสุดาเทพที่มีต่อนางในทั้งสองนะครับก็ต้องมองว่าท่านมองด้วยความเอ็นดูอ่ะ แล้วคุณสุวรรณก็เอามาบรรยายเอาไว้การเล่นเพื่อนกันเนี่ยมันเป็นมุมมองที่ไม่ได้ไม่ได้เอาเป็นเอาตายในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย มันมีการสำเร็จโทษกรณีของหม่อมไกรสรเนี่ยเกิดขึ้นที่เป็นชายรักชายเนี่ยนะครับในสมัยรัชกาลที่สามแต่กรณีของหญิงรักหญิงเนี่ยเราไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นขนาดนั้นหรือแม้กระทั่งในจิตรกรรมฝาผนังที่เราพบเรื่องของการเล่นเพื่อนเนี่ยเราก็พบว่าถูกเขียนไว้ตามผนังวัดต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากนะครับก็แปลว่าจริงแล้วสังคมไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่อง คอขาดบาดตายอ่ะแต่มองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะขบขันซะมากกว่าเพราะฉะนั้นตัวเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์เนี่ยจึงมีลีลาและน้ำเสียงนะครับที่อยู่ในในคำบรรยายเนี่ยซึ่งเราเชื่อกันว่าถูกแต่งโดยคุณสุวรรณเนี่ยค่อนข้างจะไปในทางที่ขบขันนะครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าทำให้เห็นถึงความรักของสองคนน่ะที่บางทีก็พ่อแง่แม่งอนนะครับโกรธกันโมโหกันสุดท้ายก็คืนดีกันนะครับมีการแย่งขนมกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่สุดท้ายแล้วพอตกกลางคืนปุ๊บมาแล้วก็รักกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องการที่จะปูไปเราไม่ได้ต้องการจะนำเสนอว่าเอ้ยมุด โปงเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วเป็นยังไงคุมโปงแล้วมุดเข้าไปแล้วไปอยู่ด้วยกันแล้วเป็นยังไงหัวล่อต่อกระซิกกันยังไงแต่เราอยากให้เห็นถึง คนสองคนที่รักกัน และก็ต่อสู้กับบรรทัดฐานทางสังคมจนกระทั่งสุดท้ายแล้วอะความรักของเขาจะสมหวังหรือผิดหวังอันนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามดู การพูดถึงสื่อบันเทิงเนี่ยเราแปลว่าเรากำลังเล่นในเรื่องของโครงสร้างความรู้สึกของคนดูที่เป็นแมสนะ นะครับว่าคนดูที่เป็นมวลชนเนี่ยรู้สึกอย่างไร กับสิ่งนี้แล้วเราก็สร้างพื้นที่สาธารณะขึ้นมาเพื่อเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ชมเนี่ยได้ถกกัน นะว่าเอ๊ะเราดูละครเรื่องนี้แล้วอะรู้สึกอย่างไรเหมือนที่เรามีคำกล่าวว่าดูดูละครแล้วย้อนดูตัว สุดท้ายแล้วเราดูละครเรื่องนี้แล้วเราเห็นอย่างไร ต่อภาพ gender ที่เปลี่ยนแปลงไปในสังคมเรามีการยอมรับขึ้นจริงๆไหม อันนั้นน่าสนใจนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การยอมรับ ในเรื่องเพศทางเลือกเนี่ย เราจะเปิดใจรับได้มากแค่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วละครถือเป็นพื้นที่หนึ่ง ที่เปิดโอกาสให้คนได้ได้แชร์กัน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน